สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง RAM NMT นะครับเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมปีศาจกล้วยนะครับปีศาจกล้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับในเกมมาเลย อันนี้เราก็จะเลือกด่านนะว่าเราจะเลือกด่านอะไรดีเออด่านอะไรดีล่ะ ตามเพื่อนอยู่นะสองคนแล้ว เป็นอะไรดีเลย เดน่าสติช เดี๋ยวอ้าวเริ่มแล้วนะทุกคนใครจะได้เป็นกล้วยนะ มาหน้าหิว โอเคนะต้องเอาชีวิตรอด ต้องเอาชีวิตรอดนะทุกคน เอาไงดี มันให้ทำอะไร บานาน่าเกิดแล้วทุกคนบานาน่าเกิดแล้ว ได้ยินทำไม เชี่ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหกล้วยสองตัวเลยเหรอ ตัวหนึ่งยังสู้ไม่ได้เลยพระเจ้า เตรียมตายได้เลย ผมหลบในกล่องก่อนนะทุกคนเฮ้ยมันมาแล้ว คิดว่ามันเห็นผลไหม ไม่เห็นว่ะไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง เร็ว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  โอเคนะทุกคนเราจะ รออยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันไปแล้วมันไปแล้ว ใช่ไหม นั่นไงมันอยู่ได้ไง เดี๋ยวเพื่อนวิ่ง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  เหลือกันสองคนเราแล้วตายไปหมดแล้ว เฮ้ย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 มันเดินไปแล้วมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรานะทุกคน คิดว่าผมจะรอดได้ไหม เพื่อนโดนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันผ่านไปแล้ว ไม่เห็นเรา ผ่านไปแล้ว เห็นยังเห็นยัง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  เวนดักเลยเหรอ วิ่งดีวิ่งดีจุกเลยจุกเลยจุกเลย วิ่งดี โอ้โห โดนกินเลยทุกคนเรียบร้อย เดสมอร์รี่โอ้เหลือเพื่อนคนเดียวจะรอดนี่ ยากเกินไปนะทุกคน เดี๋ยว รอบหน้าเราจะเรียกแบบว่า ไม่เอาแบบ ตายหมดนะทั้งทีม เอาให้เป็นกล้วยตัวเดียวดีกว่านะสองตัวจะสู้ได้ไงวะ เฮ้ย ต้องรอคนเข้ามาใช่ไหม เริ่มแล้ว เอาด่านอะไรดีรอบนี้ อันนี้นะ แต่ละคนเลือกอ่าด่านนั้นก็ได้เอออันนี้แหละ สองตัวสู้ไม่ไหวอ่ะ จะบอกนะผมจะได้เป็นกล้วยอีกแล้วเนี่ย ได้เป็นกล้วย โอเคไม่ได้เป็นกล้วยนะโอ้โหรอดชีวิตสองคน จะรอดได้ไงวะทุกคน มาแล้ว แล้วไม่ไปอยู่กับเพื่อนนะ อันตรายมาก ไอ้เค้กนี่มันกินได้ไหมไม่ได้นะ เค้กก็กินไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโหเพื่อนตกใจหมดเลย ตามเพื่อนเลยนะ เอาเพื่อนโดนแล้วเหรอ โอเคนะเราจะนั่งเงียบๆกับเพื่อนนะทุกคน น่าจะไม่รู้นะหรือว่าจะรู้วะ เฮ้ยไม่รู้ว่าผ่านไปเฉย ผ่านไปเฉยเลยนะทุกคน เชื่อเพื่อนโอ้โหเกือบตายละ เพื่อนเข้าไปข้างในดิ ผ่านไปแล้วนะทุกคน มันไม่เห็นมันไม่เห็น เพื่อนยืนเฉยๆดิ จะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ถ้ามันเห็นนี่งานเข้าเลยนะทุกคนนะ อ้าวเพื่อนอยากวิ่งผมก็พาวิ่งเอา เราต้อง โอเค เดินตามเพื่อนดีกว่านะทุกคน อีกสองนาทีประตูเปิดก็ตีไปสามนาทีนั่นแหละ อันนี้หมุนได้ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะเพื่อนโดนเหรอ เฮ้ย สวยแล้ว ออกไงวะ ไม่ตายนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มาเดิ ดินผ่านไปนะทุกคน วันนี้ทางออกใช่ปะ อ๋อประตูจะเปิดมันจะ ดีไปแล้ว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  โอ้โห โอ้สี่นาทีเลย เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้ว โอ้จะรอดไหมเนี่ย เราจะวิ่งไปทางนู้นนะทุกคน โอเคเปิดแล้ว yes โอ้ เย้ผ่าน โอเคนะวันนี้ผมก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้ทำเล่นเกมอะไรก็เม้นมาบอกใต้คลิปก็ได้นะครับผมวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ